กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มีนูมีเมนูมานำเสนอค่ะ ซุปเห็ดค่ะ ซุปเห็ดทองคำค่ะ มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยค่ะ กับซุปเห็ดเนาะมันจะแซ่บบ้างแน่ อืม อืม ครับ เห็ดเป็นต้นเป็นต้นเลยเด้อบ้างแน่
อิหยังเฮ็ดเป็น
อืม
เฮ็ดบ่ บ่ซอยบ่นั่นเด้ มันก็บ่ทันเสียหม้อน้ำแห้ง
มา ปั่นยังไง อืม ข้าวเหนียวสี่ห่อ